สวัสดีค่ะ วันนี้มาเกี่ยวข้าวโพดแคทกันค่ะ ด้วยรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้า DC 70G พัดเคบิน มาพร้อมกับชุดหัวบิดฝักข้าวโพดคูโบต้า CH70 วันนี้แคทจะขึ้นไปขับเกี่ยวข้าวโพดด้วยตัวเองเลยค่ะก่อนขับแคทได้เรียนรู้วิธีการขับจากผู้เชี่ยวชาญแล้วนะคะ ไปลองขับกันเลยค่ะ ห้องโดยสารแอร์เย็นฉ่ำไม่ต้องกลัวร้อนเลยค่ะ ด้วยระบบแอร์ขนาด 18,000 BTU เย็นสบาย ถึงแม้ว่าจะทำงานในสภาพอากาศที่ร้อนจัดก็สบายมากๆเลยค่ะ
มาดูกันที่หัวบิดฝักข้าวโพด
มีกาดหัวจรวดและคอลำเลียง เพื่อลดการร่วงหล่นของข้าวโพด และมีชุดเหล็กประคองหัวบิดข้าวโพด เพื่อลดแรงกระแทกกับพื้นดิน มาพร้อมใบตัดเถาวัลย์เพื่อลดโอกาสเถาวัลย์พันหัวลำเลียง ส่วนถังบรรจุข้าวโพดบรรจุได้ขนาด 1 ตัน หรือ 1,700 ลิตรเลยค่ะแคทขับมาสักพักใหญ่ๆรถทำงานได้ต่อเนื่องดีเลยค่ะ หลักๆเลยคือขับง่ายไม่ยุ่งยากแคทขับได้สบายเลยค่ะ มาดูตัวหัวบิดเกี่ยวฝักข้าวโพดได้ดีเลยค่ะ หัวบิดหน้ากว้างเก็บหมดเลยค่ะ เรื่องฝุ่นก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ และคันโยกที่รวมฟังก์ชันควบคุมมาไว้ที่เดียว มีระบบแจ้งเตือนต่างๆข้าวโพดเต็มการอุดตันของสกรูลำเลียง แจ้งเตือนน้ำมันเต็มถังค่ะ ระบบแอร์เย็นสบาย ช่องลมจำนวน 4 ช่อง สามารถปรับระดับความเย็นได้ถึง 4 ระดับเลยค่ะ เย็นสุดคูลไปเลยถังบรรจุขนาดใหญ่ 1 ตัน ผลผลิตสะอาดลดสิ่งเจือปนทำให้ได้ผลผลิตมีคุณภาพ มาพร้อมชุดราวลูกนวด ชุดวางเดือน และตะแกรงคัดแยก เครื่องแรงทำงานไวได้งานต่อเนื่อง รองรับการทำงานที่ยาวนานด้วยชุดแผงหม้อน้ำขนาดใหญ่ ช่วยให้ระบายความร้อนได้ดีขึ้น ซื้อพร้อมรถเกี่ยวไม่ต้องดาวหัวบิด ผ่อนไปพร้อมตัวรถได้เลย รถเกี่ยวคูโบต้า DC 70G Plus Cabin กับชุดหัวบิดฝักข้าวโพดคูโบต้าพร้อมศูนย์บริการและอะไหล่ที่ครอบคลุมทุกพื้นที่ ส่วนใครที่สนใจรถรุ่นนี้
ที่
ขอแอบกระซิบว่าผ่อนได้ค่ะ
แต่ถ้ามีรถแล้วอยากได้หัวบิดก็ผ่อนสบายผ่อนได้นาน2 ปีค่ะ
หรือสำหรับใครที่สนใจอยากทดลองขับ ติดต่อไปที่ร้านผู้แทนจำหน่ายของสยามคูโบต้าได้ทั่วประเทศ
หรือเข้าไปลงทะเบียนทดลองขับได้ที่
www.siamkubota.co.th ได้เลยนะคะ